สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งลาดกระบังจากเต็นท์ยี่สิบแปดนะฮะวันนี้ผมมี รถกระบะแคปนะฮะปีใหม่ไม่น้อยนะฮะมาแนะนำสองคันนะสองคันสองสีเลยนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีขาวนะฮะทั้งสองคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ครับนะแล้วเลขไมล์นะฮะคันสีบรอนซ์เงินนะเลขไมล์สามหมื่นห้าพัน สีขาวเลขไมล์สองหมื่นแปดพัน น้อยมากนะฮะ รถบางเดิมรอบคันนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยทั้งสองคันนะรอๆสวยๆเท่ๆแบบนี้ให้เดานะฮะว่าผ่อนเท่าไหร่นะเฉลยเลยแล้วกันนะฮะ ทั้งสองคันนี้นะฮะ เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะฮะตลอดสัญญาทั้งสองคันนะฮะมาก่อนเลือกก่อนได้เลยนะฮะใครสนใจก็ติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดของตัวรถนะครับ บอกได้เลยว่ามีดีกว่าที่เห็น เฉพาะด้านนอกนะ นอกจากรถสวยๆเดิมๆหล่อๆเท่ๆอย่างนี้แล้วด้านในมีออปชั่นมาให้อีกโอ้โหนะครับอ่ะนะครับก่อนรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะมาเริ่มกันที่คันสีขาวดีกว่านะฮะสีขาวนะฮะนี่ฮะหน้านะเป็นกระจังหน้าเป็น no black นะฮะดำเงาโลโก้อีซูอยู่ตรงกลางนะไฟหน้า multi-reflector นะครับนี่ฮะหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะหน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมๆสวยๆนะฮะแถมลงยางนะ ล้อแม็กขอบสิบแปดมาให้เสร็จสรรพนะฮะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันผมบอกได้เลยว่ากริบเลยนะฮะ อ่ะไปรับชมกันต่อครับนะฮะ รถเข้ามานะผมยังไม่ได้สปาทำความสะอาด เต็มร้อยเนาะต้องใช้อย่างนี้นะก็แค่ล้างสีนะฮะดูดฝุ่นแค่นั้นเองนะฮะมารับชมกันต่อเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับจริงๆพี่นะฮะนะ หัวน็อตสวยๆใสๆนะฮะตะเข็บเดิมคมๆนะเม็ดอาร์คชัดๆนะฮะ ซีลอ่อนเดิมนะครับนะรูคมกลมสวยคมชัดทุกช่องนะฮะนะไม่มีผิดรูปผิดร่างนะฮะตัวยางกันน้ำฝนนะฮะไม่มียุ่ยไม่มีเปื่อยนะครับนะฮะ รถเลขไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน โลฮะนะยังเหลือ warranty ที่ศูนย์อีซูนะคันนี้เนี่ยหมด warranty เดือนมิถุนายนนะหกแปดนะฮะ อีกหลายเดือนนะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะเดี๋ยวผมมีออปชั่นเพิ่มให้แน่นอนนะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะแผ่นเพจนะไม่ยับไม่พับไม่งอนะไม่มีร่องรอยการแกะการตอกใหม่นะฮะ นี่ผมผมชัดๆนะอย่างนี้เลยนะฮะน็อตไม่มีขยับครับนะ คานเดิมๆนะฮะ คานเดิมนะ ตัวเครื่องเนี่ยเดิมเลยนะฮะ ตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะฮะฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันแน่นอนนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะนะฮะ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะฮะออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะฮะอาชีพอิสระนะพ่อค้าแม่ขายนะฮะออกได้นะขออายุงานสี่เดือนขึ้นไปนะรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะทักมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะล้อแม็กนะฮะนี่ฮะเป็นล้อแม็กอลอยขอบสิบแปดเลยนะนะฮะนี่ ออฟเท่าไหร่จำไม่ได้ นะฮะรัดยางดอกยางหนาๆลึกๆอย่างนี้เลยนะฮะวิ่งคือได้ไปเนี่ยใช้ยาวๆเลยพี่ผมบอกเลยนะฮะด้านข้างนะฮะนะแก้มข้างเดิมนะไฟเลี้ยวข้างแก้มมีมาให้ครบเสร็จสับนะฮะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะ นี่ฮะมือเปิดเขาได้เป็นสีดำนะ นะ มาดูกันก่อนโอ้โห แผงประตูนะใหม่กริบเลยนี่ขนาดแค่แค่ล้างเฉยๆไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บงานอะไรเยอะนะ นะฮะ เนี่ย ชายบันไดนะฮะไม่มีร่องรอยเอ่อปลายรองเท้าขีดข่วนเนาะได้ผ้ายางมาเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ นี่คอนโซลนะฮะไม่มีร่องรอยการเจาะการงัดแงะนะนี่อย่างที่แจ้งไปนะ ก็ติดตัวจอทัชสกรีนมาให้นะฮะขนาดสิบนิ้วนะนะฮะมี navigator นะฮะนะนำทางนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะดู YouTube ได้โอ้โห เป็นไงนะฮะ นี่ฮะ สวยกริบเลยนะฮะภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้าคลุมโทนดำมาให้นะฮะเบาะฟูๆตึงๆนะนะฮะเบาะฟูๆตึงๆนะฮะตัว cab เปิดได้นะพี่นะฮะนี่ smart cab นะค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ แคบกว่าตัวสี่ประตูเนี่ยแค่ประมาณสักคืบกว่าๆเองนะนะฮะสำหรับตัว cab ของ อีซูซุนะครับนี่ฮะ ตัวเบาะ cab นะฮะ cab เปิดกว้างเลยนะฮะ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลนะ มา นี่ฮะ เดิมสวยๆเลยฮะเดิมสวยๆเลยนะครับ รถการันตีนะฮะไม่มีสนิมแน่นอนนะคัสซีนะฮะ นี่ฮะคมๆชัดๆนะช่วงล่างนะฮะอาดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะฮะ ด้านท้ายเห็นไหมเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ ท้ายเดิมนะฮะ ยางอะไรเห็นไหม ยางอะไรเนี่ยน่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยพี่นะเส้นรอบสีรอบยางยังอยู่อยู่เลยนะ นี่ฮะไม่เคยเปลี่ยนยางนะไม่เคยรั่วไม่เคยแบนไม่เคยซึมนะ นี่นะฮะแม็กไลเนอร์นะฮะของศูนย์ของติดรถนะนะฮะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานผ่านงานหนักสมบุกสมบันนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดล้างให้นะพี่ไม่ต้องกังวลนะอันนี้เราผมล้างมาแค่แค่เอามาถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ แค่เอามาถ่ายคลิปให้ดูนะไฟเบรกตรงที่สามอยู่ตรงหัวเก๋งนะฮะ นี่เลย ผมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะ โอ้โห กิบเลยนะฮะใครสนใจรีบติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนเลยนะที่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะ เลือกสีก่อนได้เลยนะมาก่อนนะ สีขาวนะฮะ นี่ คนขับนะ เนี่ย เนี่ย ฟรีดาวน์นะ rate ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะฮะตลอดสัญญานะฮะนี่สำหรับสีขาวนะฮะสีต่อไปนะมาที่สีบรอนซ์เงินกันบ้างนะฮะคันนี้นะ คันนี้เนี่ยรู้สึกเขาเขาทำท่อมาด้วยนะนะฮะแต่ไม่ได้ไม่ได้จูนเครื่องไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องเลยนะนะฮะก็มีแค่ตัวท่ออย่างเดียวนะฮะ นี่ฮะด้านหน้าเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนิดหนึ่งมาถึงไหนแล้วจำไม่ได้เลยนะฮะขอประทานอภัยจริงๆนะเพราะว่า ระหว่างถ่ายอยู่ลูกค้านะครับมาดูเลยคันนี้แล้วพรุ่งนี้นะครับจะพาคุณแม่มาดูนะก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบเลยนะฮะนะไม่ได้ไม่ได้พูดพูดพูด เอ่อหลอกนะฮะบอกได้เลยว่ารถสวยจริงนะฮะนี่ฮะ ตัวรถสีบางเดิมพี่นะครับ นะฮะนี่เลยนะ แล้วตะกี้เนี่ยลูกค้ามาเนี่ยมาพร้อมภรรยาด้วยนะภรรยาก็ถูกใจนะเหลือพรุ่งนี้นะครับจะพาแม่มานะครับ ถ้ามาเจอก็จบนี่โอ้โหนะก็เสียดายแทนนะนะครับเสียดายแทนเสียดายแทนนะฮะ เนี่ยฮะสวยบางเดิมครับนะฮะ สวยบางเดิมนะ น่าใช้ ปียี่สิบสองปียี่สิบสองนะฮะ คันนี้เนี่ยจดทะเบียนไปกุมภาหกห้านะนะฮะเพิ่งหมดวารันตียกๆเลยนะ แต่รถใหม่กิบเลยนะฮะเลขทะเบียนสามตัวด้วยนะครับนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับเลขสามตัวนะไปเบรกตรงที่สามนะหลังคานะฮะ คันนี้ออกแนว เอ่อเจ้าของเดิมนะฮะ ออกแนวไปใส่ติดบูทมานะก็น่าจะดูแลเป็นคนที่ดูแลรักษารถดีแหละนะฮะ นี่ฮะบางเดิมเลยนะฮะ แคบกว้างเปิดง่ายนะครับ อ่ะมาสรุปให้ดีกว่าเนาะนะครับ กลัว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 ไปเหมือนกันนะนะฮะสำหรับ คลิปเนาะที่ว่าลูกค้าเจอนะเพราะว่า เอ่อ เข้ามาดูตะกี้เนี่ยนะครับลูกค้าถูกใจมากเลยนะเดี๋ยวปิดฝาดีกว่า อ่ะนะครับสรุปให้นะฮะสองคันนี้นะครับเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ สนนราคานะ จัดโปรโมชั่นให้เลยเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้แล้วใครสนใจจะจับจองก็สามารถติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะมาดูรถด้วยตัวเองมาทดลองขับได้นะฮะที่ลาดกระบังซอยหกนะนะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ทักมาเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะนะครับเปิดทุกวันทำการนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะแต่มา late ได้นะเพราะว่าส่วนปกติเนี่ยก็กลับกันประมาณสองทุ่มอยู่แล้วนะฮะสามารถนัดหมายมาได้เลยนะฮะ ก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวเนาะเพราะว่าถ้ามีรถเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมรีบอัพคลิปลงให้ภายใน วันสองวันเลยนะฮะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนสองคันนี้ จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ